สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวสิงคโปร์ เรามาขึ้นรถไฟใต้ดิน สถานีโดบิโกส เราจะไปเกาะเซนโตซา โดยเราจะไปลงที่สถานีฮาร์เบอร์ฟรอนต์ค่ะ เราจะซื้อตั๋วที่ตู้จำหน่ายตั๋ว Easy Link ได้แบบนี้นะคะ บัตรละสิบเหรียญ ค่าบัตรห้าเหรียญ เงินอยู่ในนี้ห้าเหรียญค่ะ เรามาถึงชานชาลาแล้วค่ะ มีป้ายบอกเป็นภาษาอังกฤษชัดเจน ไม่ยากค่ะ สถานีปลายทางที่เราจะไป คือ Harbourfront เพื่อข้ามไปเกาะเซนโตซาค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ